สวัสดีค่ะ ตอนนี้คุณอยู่ในช่องติดดาวบันเทิง
แม่ราศีคุณหญิงคุณนายไม่ได้ไปกันง่ายๆนะคะ
จริง
หรอ
เก่งรหัสอะไรนี้
ชุดอย่างเงี้ยนะ
พิมพ์รหัสอยู่แป๊บนึง
ดีนะผมถอดชุดก่อนนะไม่งั้นเราจะเป็นคู่แฝดล่องหน
คิวคิวฉันชอบเธอตอนเชียร์แก้มบุ๋มทำงานเหมือนเชียร์มวยเลย
ทำรหัสแล้ว
ตอนนี้นะเหมือน
ส่งพลังบวกไง ไม่กล้าสบตาพี่พีทเลยกลัวละลาย
แม่แม่เซ็กซี่มาก
ร้องให้พี่พีทร้องให้ร้องเพลงให้ birthday พี่พีทได้จนจบเลยค่ะ อย่าลืมไปเต้นด้วยนะ แต่
อุ๊ยลงมาแล้ววิ่งลงมาอีกแล้ว
โอ้ยตอนนี้ขอบคุณมากเลยที่เราไปไหนแล้วเนี่ย เราเจอคนไม่ว่าจะที่ไหน ไม่ว่าจะเป็นห้างไหนทุกคนจะทำสัญลักษณ์แบบนี้ เรารู้เลย นี่ไง แล้วเราก็จะทำงี้คิว เราเดินมาแล้วก็ทำงี้คิว แล้วเราก็ทำงี้ เออ love love
แล้วเขาอะไม่ได้ทักแม่นะเขาทักคนข้างหลัง
โอ้เธอ อย่าฆ่าอย่าแกล้งฉันเลย
ผู้ชายอบอุ่นพี่พีทเคยอยากได้โปรกันแดด คุณแม่สวยมาก
กันแดดอะไม่มีโปรให้จริงๆ เพราะว่าของจะขายยังไม่มีเลย
จริง
แต่กันแดดใครจะเอารหัสคือกันแดดศูนย์หนึ่งกันแดดหมดรอบนี้แล้ว รอยาวๆ อาจจะถึงพฤศจิกามีมีความเป็นไปได้
ถ้าใครหมดแล้วก็มาซื้อที่เอคิวได้นะคะ
มีความเป็นไปได้
เดี๋ยวนะเรา ก็เดี๋ยวไปหาถ้วยมา ดูก่อน
มีความเป็นไปได้ เพราะฉะนั้นใครเอารหัสคือกันแดดศูนย์หนึ่งนะคะ รหัสคือกันแดดศูนย์หนึ่งใครเอาพิมพ์ได้เลยสำหรับตัวของกันแดดนะจ๊ะ
ถ้าอยากซื้อ product ของแม่นะคะซื้อได้ที่ TikTok Bill เลยค่ะ
จริง
ขายเลย เอาขายสิ
จริงอาทิตย์ที่ผ่านมา
อะไรเหรอ
เรายุ่งเนาะ เราหนูว่ายุ่งเนาะ
พี่พีทอ้อนวอนขอความรักจากหนูตลอดเวลาตอนเนี้ย
ไหนไหนมา
ใช่ไหมล่ะ ใช่หรือไม่เล่า
ไม่ดีเลย
เอะอะเห็นหน้าพูดเพอเพออ้อนเขาหน่อย หนูก็ทำงานเหมือนกันน่ะ
วันนี้เขาก็ไปทำงานมา มีคน
หนูก็เหนื่อย
มีคนไปที่โรงพยาบาลด้วย เห็นอยู่
แหมพี่พีทมีคนเดียวเหรอหนูก็มีค่ะ
พี่เก่งเขามีหลอดป่ะ
นี่กลับมาแล้วครับ ตอนแรกเมื่อกลางวันไปทำงานที่โรงพยาบาลมา
แฟนคลับ แฟนค่ากลับบ้านได้แล้วคืออะไรวะ
เพิ่งเพิ่งมา ในรอบ
พี่พีทอย่ายิ้มสิคะ
สองอาทิตย์ปะ
เขาบอกว่าเต้น cover แล้วค่ะฝากด้วยนะคะ
ไม่วันนี้
คือฉัน
วันนี้เรา
ฉันเห็นคลิปเต้นอีฟก่อนพีท
ฮะ
ฉันเห็นคลิปเต้นฉ่ำมากเพราะอะไรปะพี่พีท repost ฉันแบบทำไมมัน feed มันขึ้นมาจังเลยไอคนที่เต้น cover อ่ะ อ๋อกันตพรหานพาณิชย์ repost
repost ให้ทุกคนเลย
เออหนูก็เลยแบบ
ไปกดหัวใจด้วยถ้า
ใครมันเต้นคลิปอยู่นั่นแหละ
ถ้าได้ เข้าไปเล่น
พี่พีท repost ให้ทุกคนเลย แล้วเรา follow พี่พีทไง
เอ้าเหรอ มันมันจะขึ้นเหรอ
เออ มันจะขึ้นถ้าเรา
งั้นเดี๋ยวไปรีอีก
แบบทำไมมันเด้งมาหาหนูจังเลยวะ
มีให้ทุกคนเป็นกำลังใจไง
แล้วเราตัดสินจากอะไรคะ
เราตัดสินจากอันไหนที่ที่ผมชอบ
แล้วก็มียอดไลค์ยอดแชร์ด้วย ยอดไลค์ยอดแชร์เยอะ
อยากอยากได้ชามมีมีถ้วยอะไรที่ใสๆแล้วใส่น้ำได้ไหมครับแต่ว่า
เดี๋ยวดิ เอาไข่อย่างอื่นก่อนดีถ้างั้นน่ะ
ไม่จะเอาเอามาหยอดเล่นโชว์ให้ทุกคนดู
เมื่อกี้อะไรนะ
ไม่ได้เอามาขาย
เขายังเดินวุ่นกันอยู่เลย
อ่ะเดี๋ยวหนูทำให้ไหม
อ๋ออ๋อไม่เป็นไรเดี๋ยว ไปหาเองก็ได้ครับ
เอาคุณคุณบีไม่เป็นไร
ถ้วยใช่ไหมคะ
ใช่
พี่พีทตัวเล็กไปเลยอ่ะ
ฮะ
พี่พี
อะไรนะ
เปล่า
อะไรนะพูดอะไรนะ
เปล่าจ้า
ลูกสาวกำลังหัดเต้นอยู่ อุ๊ย แรงนะ มีโปรส่งฟรีไหม
ไม่มีค่ะ
เราตอบแบบไม่คิด
แค่ตอนนี้หนูจ่ายค่าภาษีหนูก็อย่างนี้แล้วค่ะแทบช็อก
ไม่เรามีเดี๋ยวเราจะเอาของเล่นมาโชว์เพราะว่า
วันนี้พี่พีทมีของเล่นมาฝากทุกคนด้วย แต่ตอนแรกเขาบอกหนูว่าจะมาแจกนะ
โอ้ยแล้วเขาจะใช้ชามไหม
ไม่ได้
คือ
เขาจะมาใส่ของเล่น
ใช่เขาจะมาใส่ของเล่น
อ๋อใส่ของเล่น
ใช่ครับ
มีโปรส่ง
ไม่คือ
เอาแบบใสใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
เก่งไอ้ไอ้โทรศัพท์เมื่อกี้เครื่อง
มีใครรู้ไหมว่านี่คือตัวอะไร
เครื่อง
จริงๆ
ฉลาม
ไม่ใช่หมายถึงว่ามันคือของเล่นอะไรตอนแรกที่เอามา
อ๋อ
ทุกคนงงว่ามันคืออะไร มันเป็นของเล่น คนที่เกิดยุค เก้าสิบ นี่แหละ
เอาเก็บไว้ได้นะคะ
จริง
อ่ะหนูไม่ทันหนูเกิดเก้าสอง
ใช้ได้ยัง
ๆ เอาไปแช่น้ำแล้วมันจะตัวใหญ่ขึ้น
อันนี้ชาร์จ
อุ๊ยตอนเด็กพ่อไม่ซื้อให้เล่นเลยอ่ะ
แล้วมันจะตัวใหญ่จนมันระเบิด
ใหญ่มากไหม
ใหญ่มันจะใหญ่มาก
รอต่อจากนั้นก็ได้
พี่เล่นด้วยเหรอ
แล้วแบบเห็นว่ามันมีขายหนูเคยเล่นปะ
โ
โมเดลยังรู้เลยที่โมเดลมาโมเดลบอกว่าแช่น้ำไง
ทำไมไม่เคยเล่นเลยอ่ะ เคยเล่นแต่ลูกข่างเบเบ้อะไรเงี้ย
ใช่หรอ
รถขับรถบังคับตาเพชรอะไรเงี้ย เด็กผู้ชาย
เคยเล่นเหมือนกันรถบังคับตา
รถรถบังคับตาเพชร ปั้นดินน้ำมันแล้วเป่าหูเงี้ยเป็นปั้นป้าเป็นฉันนะ
กันแดดราคาเท่าไหร่ครับ
สามร้อยห้าสิบเก้า
เขาบอกว่าแช่น้ำแล้วตัวใหญ่ขึ้นค่ะ แช่น้ำแล้วจะขยายใหญ่ขึ้นค่ะ อุ้ยคนรู้ยากเยอะมาก เขาบอกว่าบ่งบอกถึงอายุเลย
จริงๆอ่ะ โชว์ปล่อยเลยเท่าไหร่พี่พีจริง
ไม่แช่ก่อน
เขาอยากเล่นเอง ของเล่นแช่น้ำแล้วตัวโตที่มันบวมน้ำ
บวมน้
ของเล่นผู้ชายเว้ยพี่บุ๋มหนูว่าเราต้องขึ้น status เรื่องพ่อแล้วนะ เพราะมีคนถามเขามาเป็นเรื่อยๆมันดูเป็นเรื่องเป็นราวเป็นข่าวหน้าหนึ่งอะ
ำพ่อดีแล้ว เพราะเราประกาศในด้อมไง
ช่วยช่วยลง The Better ได้ไหมคะ
ได้ <laughs> หนูเราแช่ตัวอะไรดี
The Better ช่วยลงได้ไหมคะ
ปลาหมึกเหรอ เรามี
เขาบอกว่า
เราจะแช่ปลาหมึก
เคยดีดแต่ลูกแก้ว
ใช่เหรอ
แล้วดีดโดนแล้วยึดเพื่อนได้หนึ่ง
จริงๆ อันนี้มันแช่แล้วมันจะตัวใหญ่เดี๋ยวทิ้งไว้ที่นี่เลยเดี๋ยวอีกสามวันค่อยมาดู
เขาไม่เอาเขาแบงค์
แต่นี้มันดูไฮโซกว่าตอนเด็กๆที่เล่นมากเลยเนาะ ลองจับดู
อะไรมันจะบวมได้จริงหรอ
จริงมันบวมแล้วตัวมันใหญ่ด้วย
เริ่ม
ไอ้ยหนูอยากกิน
เริ่มเริ่ม
อะไรหนูดม
ไปกลับด้านหรือเปล่าคะ
เปียกเลอะเทอะหมดหมดเลยอ่ะ
เอ้า หนูไม่ทำตอนหย่อน มันลงไปแล้ว แล้วไม่ไม่ได้หย่อนลงไปเลย
ทำไมเราต้องถ่ายอ่ะ
น่ารักอ่ะ หนูเขาไม่คิดว่ามันยังมีอยู่ในยุคนี้นะของเล่นอย่างเงี้ยตลกดี
มันยุคเขาพี่บุ๋มเขาตื่นเต้นเดี๋ยวเพิ่งจีหนูก็ตื่นเต้นตอนเนี้ย
มันยังไม่มันจะไม่พอตอนนี้ไม่ต้องให้เวลา
หนูเคยเล่นใช่ไหม
ใครจะเอาขายใช่ไหมเท่าไหร่พี่เก่ง
มีขายเดี๋ยวค่อยขายแล้วกัน
เออใช่
ขายเลย
ขายเลยเหรอ
ใครจะเอาขายเลย
ตัวใหญ่ก่อนดี
พี่พีมันไม่ได้ใหญ่ภายในสามนาที
มันใหญ่ภายในกี่ที
มันต้องถ่ายบางทีทิ้งไม่เป็นคืน
ใช่เหรอ
อื
เอาพี่พีเคยเล่นเราเล่นที่เดียวแล้วปะเนี่ย
ปล่อยกี่ชิ้น
ใช่
มีเต็มเลย
ขายยังไง
เดี๋ยวค่อยขายเดี๋ยวค่อยขายเอาไว้ก่อนแช่ไว้ก่อนเอาอย่างอื่น
ขายเลย
เคยเล่นแช่ในอ่างอาบน้ำบวมมาก
เออใช่นั่นแหละนั่นแหละ
รหัสนี้เหรอ
ใช่รหัสนี้เลย
กี่ชิ้น
มีอย่างละห้าชิ้น
สามชิ้นเหรอ
มีอย่างละห้าห้าชิ้น
อ่ะแย่งกันนะห้ามหลุดนะ
ไม่เข้าใจอ่ะแล้วตั้ม
ก็รหัสเดียวไงห้าชิ้น
คือได้ห้าชิ้นเหรอ
ไม่
หายไปไหนไม่รู้
อันนี้เขาแปะที่
แล้วมันมีสี่ชิ้นอ่ะเพราะเราใช้ไปแล้วอันหนึ่งอ่ะ
อ๋อมันจะเหลือสี่เดี๋ยวนะเราอ่าเราเอามาโชว์ก่อน งงอ่ะ
อะไรเหลือสี่
ขำตอนเนี้ย
ใจเย็นๆใจเย็นๆคืออย่างนี้เรามีปลาโลมา
ใช่ไหมไม่ใช่
เรามีปลาฉลาม
ถ้าถ้าเป็นรู
เรามี
ค้าแบบเหรอ
ปลาหมึกไม่ไม่เรามีรหัส เรามีอย่างละสี่ห้าชิ้นเท่านั้น
อ่ะ
แล้วก็มีปลากระเบน
แก้ให้ใช่ไหมคะใช่ปลากระเบนเฮ้ยอยากได้ปลากระเบนนะ
เป็นอะไร
ทำไมไม่เห็นปลากระเบนนะ
เอาอยากได้แล้วว่ะ
เอาแช่ลงไปเลย
อุ้ย
มันจะได้โตพร้อมกัน
อยากได้ปลากระเบน
เขาบอกว่าเป็นวันค่ะกว่าจะโตขึ้น
ใครใครอยากเอาเอาไปเล่นเนาะนี่นี่มันมีว่า
สามสิบเก้าบาทค่ะสามสิบเก้าบาทนะคะ ใครเอานะตัวนี้รหัสคือพอพานแปดสิบสามนะคะ พอพานแปดสิบสามนะสำหรับตัวของออโตบูท
ปลาหมึก
ออโตบูท
ใช่ถ้าเป็นถ้าเป็นฉลามพอพานแปดสิบสองนะฮะตัวละสามเก้าบาท
ถูกมาก
แล้วก็ถ้าเป็นปลาอะไรเนี่ยปลากระเบนตัวละสามเก้าเหมือนกัน พอพานแปดสิบสี่นะครับ
แม่บอกให้ทักแชทก่อน
พร้อมยังสั่ง
ไม่ไม่ไม่มีใครดูดเลยค่ะพี่บุ๋มต้องบอกให้ทักแชทค่ะ
เรา เรามีปลาโลมาพอพานแปดสิบเอ็ด
หมดแล้วค่ะ
ฮะ
พี่พีต้องบอกให้เขาทักแชท
อะไรอะไรหมดนะ
พอแปดสิบสามค่ะ
ออโตบูทหมด
เอ้าเหรอ
หนึ่งเก้าห้าโบด
เราเหลือปลากระเบนพอพานแปดสิบสี่หนูเอาไว้เล่นอันนึงไหม
คนพิมพ์มาเป็นล้านไม่มีใครทักแชทเลย
ทุกคนทักข้อความเพจก่อน แล้วค่อยมาพิมพ์รหัสระบบถึงจะดูด ไม่อย่างนั้นระบบจะไม่ดูดนะคะ ค่าส่ง ห้าสิบ บาทเหมา จะซื้อ กี่ชิ้นก็ค่าส่งห้าสิบบาทนะคะ
หมดทุกแบบค่ะ
หมดแล้วเหรอ
ค่ะ
ไปเด็ดไปสองไปสามไปสี่
อ้าวมันยังไม่โตเลยอ่ะ
ก็เดี๋ยวไปหาที่ว่างเดี๋ยวมันน้ำห
โอเคโอเคโอเค
ไปเอ็ดไปสองไปสามไปสี่หมดค่ะ
ไม่คือจริงๆนี่เราซื้อไปเล่นเองแต่ว่า เอามาแบ่งกันเล่นน่ารักดี
ค่าส่งเท่าไหร่คะ
ห้าสิบบาทเหมา
ที่ไหนวางที่มันจะทำให้น้ำไม่หกได้ไหม
ได้มาเขาทำให้
เดี๋ยวมันจะเลอะเทอะบ้านไม่ใช่อะไรแล้วหมามันมีหมาเล็กอยู่ในบ้านด้วย
คนดูสี่พันห้าหรอตอนนี้เขาบอก
เรามีของเล่นอีกอย่างหนึ่งตามอายุเหมือนกัน
หนูขอฝากไว้บนชั้นนะ
ได้ค่ะ
เดี๋ยวมาดูว่ามันจะใหญ่เท่าชามไหม โอ้โหไม่ยิ้มเลย ยิ้มก่อนหนู
จ้า
เรามี
พ่อค้าเริ่มเก่งแล้ว
เรามีตัวนี้ ใครเคยเล่นบ้าง อุ้ยขอโทษค่ะ
อย่างนี้ใบใหญ่ๆไหม
ตัวที่ เราเอาไปแช่น้ำแล้วมันจะมีผมงอกออกมา เป็นงี้ ไม่แล้วแล้วจริงๆมันเป็นของเล่นตอนที่
อันนี้ไม่เคยเล่นเหมือนกัน
เป็นเด็กอะที่เป็นเด็ก ทุกอันเลยแล้วก็พอมันงอกออกมา มันจะเป็นเหมือนหญ้าแล้วเราก็ตัดผมมัน
มันงอกเลยไหม มัน
ไม่เราต้องเอามันไปนั่งบนน้ำก่อน
แล้วมันงอกภายในกี่วัน
ใครทันบ้าง อันนี้ใครทันบ้าง
ไม่เห็นเคยเล่นเลย
เคยมันเป็นหญ้าแล้วมันจะขึ้นมา
อ๋อใช่ แล้วไม่รู้ว่ามันมีอยู่อ่ะ ในยุคนี้จริงๆมันตลกมากใครเคยทันบ้าง
ใครเอานะคะน้องย่านะสี่สิบบาทค่ะรหัสคือพอพานแปดสิบห้าจ้า
ตัวละสี่สิบ
ว้าว
พอพานแปดสิบห้า
มันจะเป็นอย่างนี้นะ
พอพานแปดสิบห้าค่ะสี่สิบบาท
ตัวละสี่สิบบาท ใครเอาพิมพ์ได้เลยพอพานแปดสิบห้าค่ะ
แล้วเก็บไว้เล่นตัวหนึ่งไหม
มีอยู่สิบตัวไม่ฮะ
ที่บ้านมี
ใครมี
เขาเอามาเล่นเอาไปตั้งไว้ตรงกระบองเพชร
อ๋อ
น่ารักมาก เห็นไหมทุกคนเคยเล่นหมด เอา
พอแปดสิบห้าหมดแล้วค่ะ
ใช่มันหา ไม่คิดว่ามันมีในยุคนี้แล้วอ่ะ มันยี่สิบกว่าปีก่อนเลยนะ
ก็หนูไม่เคยเห็นนะ
แป๊บนึงนะรับโทรศัพท์
กันแดดไม่ดูทักแชทค่ะพี่พันกีฟ
หมดแล้วนะอันนี้หมดนะคะ